นะหมามีอุตส่าห์ทำที่นอนนะทั้งร่มทั้งพัดลมนะ เสร็จแล้วก็ย้ายไปนอนตรงนั้น เพราะอะไรหมามีรู้แล้ว ก็เพราะว่าลมมันร้อนแล้วไงคะ ลมจากพัดลมเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าลมที่เย็นแล้วเนี่ย <laughs> มาลุกมาหม่ำซุบๆกันแล้วเอ้ยเรียกก็ลุกเลย มาเร็ว หม่ำซุบๆครับ <laughs> เดินเล่นยามสายค่ะ อ่า เข้าไป ที่ หลุมหลบภัยของเขา บ้านพักตากอากาศเขานี่ก็อยู่ตรงนี้ค่ะ อ่า อืม ดูซิจะขุดอีกหลุมไหม ดมดมก่อน หาทำเลก่อน อืมเดี๋ยวสร้างบ้านจัดสรรเหรอลูก <laughs> ขุดหลุมนั้นแล้วก็จะขุดหลุมนี้อีกเหรอลูกเหรอฮะเป็นบ้านจัดสรรให้หมาจรเหรอลูกเหรอ ขุดให้เพื่อนๆเหรอครับ ดมก่อนดมก่อน สำรวจพื้นที่ก่อนครับมามีครับ <laughs> ไม่ขุดนะคะเมื่อกี้ไม่ขุดนะ ยังไม่ใช่ทำเลที่เหมาะสมครับ หาทำเลใหม่อยู่ครับ <laughs> เข้าบ้านเลยหรือนั่งเล่นก่อนอ่ะนั่งเล่นก่อนโอเคค่ะ